แผนกบริการงานส่วนหน้าเปรียบเสมือนหน้าตาของโรงแรม ซึ่งลูกค้าสามารถสังเกตเห็นได้ง่าย เพราะตั้งอยู่บริเวณล็อบบี้ มีหน้าที่การติดต่อพบปะกับลูกค้าโดยตรง ถือเป็นด่านแรกและด่านสุดท้ายในการสร้างความประทับใจให้แก่ลูกค้า โครงสร้างแต่ละแผนกอาจแตกต่างกันออกไปขึ้นอยู่กับขนาดและความซับซ้อนของการบริหารงานแต่ละโรงแรม เพื่อสร้างพื้นฐานความเข้าใจก่อนเริ่มต้นเข้าสู่บทเรียนขั้นต่อไป ดิฉันอาจารย์นัขนลิน อินทนุพัฒน์ขอนำทุกท่านเข้าสู่หน่วยการเรียนรู้ โครงสร้างการบริหารงานและหน้าที่การรับผิดชอบงานส่วนหน้าของโรงแรม
โดยแบ่งออกเป็น 2 หัวข้อหลักๆ ดังนี้ หัวข้อที่ 1 โครงสร้างการบริหารงานส่วนหน้า Front of the House แผนกบริการส่วนหน้าประกอบด้วยส่วนสำคัญ 2 ส่วน คือส่วนหน้า Front Desk ได้แก่พนักงานสำรองห้องพัก ต้อนรับ การเงินและโทรศัพท์ และส่วนในเครื่องแบบ Uniform Service ได้แก่พนักงานเปิดประตู ขนกระเป๋า และขับรถ โดยจะมีโครงสร้างการบริหารงานของแผนกบริการงานส่วนหน้าดังนี้ ผู้จัดการแผนกบริการส่วนหน้า Front Office Manager ผู้ช่วยผู้จัดการแผนกบริการส่วนหน้า Assistant Front Office Manager งานต้อนรับ Reception หรือ Front Desk Agent งานสำรองห้องพัก Reservation Clerk งานโทรศัพท์ Operator งานการเงินส่วนหน้า Front Cashier ส่วนบริการในเครื่องแบบ Uniform Service งานเฝ้าประตู Doorman งานขับรถ Transportation Personnel งานขนกระเป๋า Bellman งานบริการข้อมูล Concierge และผู้ตรวจสอบบัญชีภาคค่ำ Night Auditor และยังมีส่วนบริการในเครื่องแบบที่สำคัญคือ งานแม่บ้าน Housekeeping และงานรักษาความปลอดภัย Security จะเห็นได้ว่าการวางแผนโครงสร้างการบริหารงานของแผนกบริการงานส่วนหน้า เป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งที่เจ้าของธุรกิจต้องให้ความสำคัญ เพราะหากวางแผนไม่รอบคอบแล้ว จะทำให้การบริการงานเกิดความผิดพลาด และอาจส่งผลกระทบไปยังลูกค้าได้ หัวข้อที่ 2 หน้าที่ความรับผิดชอบ ส่วนที่ 1 งานของแผนกบริการงานส่วนหน้าแบ่งออกเป็น 4 ส่วนหลักๆ 1. กระบวนการสำรองห้องพัก The Reservation Process หมายถึง กระบวนการสำรองห้องพักในแต่ละวัน การสำรองห้องพักแบบกลุ่มและแบบเดี่ยว การคาดการณ์ การขายห้องพัก และการจัดการการสำรองห้องพักเกิน Overbooking 2. โครงสร้างการจัดการงานบริการและอัตราค่าบริการ Guest Service and Rate Structure หมายถึงการจัดการงานบริการบริเวณส่วนหน้า ขั้นตอนการต้อนรับเมื่อลูกค้ามาถึง และการกำหนดราคาห้องพัก 3. วงจรรายได้ของโรงแรม The Hotel Revenue Cycle หมายถึงการดำเนินการด้านบัญชีของลูกค้า การโอนรายการค่าบริการต่างๆ ตลอดจนบัญชีเงินเชื่อและบัญชี City Leader บัญชีที่อยู่ในความควบคุมของพนักงานในแผนการเงินและการบัญชี เป็นบัญชีที่บันทึกรายได้และรายจ่ายรวมของโรงแรม และ 4. เทคโนโลยีการจัดการด้านห้องพัก Room Management Technology หมายถึง ระบบการตรวจสอบของผู้ตรวจสอบบัญชีภาคค่ำและระบบบันทึกข้อมูลต่างๆของโรงแรม ส่วนที่ 2 ตำแหน่งสำคัญของแผนกบริการงานส่วนหน้า 1. ผู้จัดการแผนกบริการงานส่วนหน้า Front Office Manager ผู้จัดการแผนกบริการงานส่วนหน้า มีหน้าที่รับผิดชอบ ดูแล และควบคุมกำลังคน เงิน เวลา วิธีการทำงาน เอกสาร ตลอดจนเครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆ ในสถานที่ทำงาน เป็นคนที่มีความรอบรู้ มีประสบการณ์ และทักษะในการวางแผน การดำเนินงาน และการประสานงานเพื่อให้พนักงานในแผนกปฏิบัติงานได้อย่างเหมาะสม และมีประสิทธิภาพ 2. ผู้ช่วยผู้จัดการแผนกบริการงานส่วนหน้า เป็นผู้คอยช่วยเหลืองานของผู้จัดการแผนก คอยดูแลควบคุมรายละเอียดของงานบริการ และวิธีการทำงานของพนักงานทุกคนในแผนก เป็นผู้กำหนดตารางการปฏิบัติงาน และตรวจตราการทำงานของพนักงาน ว่าเป็นไปตามที่กำหนดหรือไม่ ต้องคอยช่วยเหลือและประสานงานอย่างใกล้ชิดกับพนักงาน กรณีที่มีกลุ่มทัวร์มาเข้าพัก ต้องคอยต้อนรับและพบปะพูดคุยกับลูกค้าและบุคคลทั่วไป รวมถึงลูกค้าระดับ VIP และต้องประสานงานกับฝ่ายรักษาความปลอดภัย เพื่อสอดส่องดูแลและแก้ไขปัญหาที่อาจเกิดขึ้น 3. พนักงานต้อนรับ Receptionist หรือ Front Desk Agent พนักงานต้อนรับเป็นตำแหน่งที่มีบทบาทอย่างมากทางการบริการ เพราะทำหน้าที่เสมือนเป็นหน้าตาของโรงแรม และคอยดูแลบริการแก่ลูกค้า ตลอดระยะเวลาในการเข้าพัก อีกทั้งยังเป็นตัวแทนการขายให้แก่โรงแรม ในการขายห้องพักและบริการอื่นๆ เช่น บริการสปา และบริการอาหารและเครื่องดื่มในภัตตาคาร 4. พนักงานสำรองห้องพัก Reservation Clerk พนักงานสำรองห้องพักมีหน้าที่หลักคือ รับสำรองห้องพักให้แก่ลูกค้าล่วงหน้า สรุปจำนวนและประเภทของห้องพักที่ได้รับการสำรองเรียบร้อยแล้ว ทำรายงานการคาดคะเนห้องพักว่ามีห้องพักที่ยังไม่ได้ขายกี่ห้อง เพื่อทำเป็นรายการห้องว่างพร้อมขาย แก่ลูกค้าที่ต้องการคนต่อไป พยากรณ์รายได้จากการขายห้องพักที่คาดว่าโรงแรมจะได้รับจัดพิมพ์รายชื่อลูกค้าที่คาดว่าจะเข้าพักในวันรุ่งขึ้น และเตรียมเอกสารการลงทะเบียนเข้าพักแก่ส่วนต้อนรับ และรับผิดชอบเงินมัดจำที่ได้รับจากการสำรองห้องพักล่วงหน้าแก่ลูกค้า นอกจากนี้พนักงานสำรองห้องพักยังเปรียบเสมือนตัวแทนของโรงแรมเช่นเดียวกับพนักงานต้อนรับ ดังนั้นพนักงานสำรองห้องพักที่ดี จึงควรเป็นผู้ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญด้านห้องพัก อัตราห้องพัก และบริการอื่นๆของโรงแรม เพื่อสื่อสารและเสนอขายแก่ผู้สำรองห้องพัก 5. พนักงานโทรศัพท์ Operator พนักงานโทรศัพท์เป็นตำแหน่งที่ต้องรับผิดชอบกับลูกค้า พนักงานโรงแรม และบุคคลภายนอกค่อนข้างบ่อย โดยเฉพาะกับลูกค้าในช่วงเวลาการพักอยู่ที่โรงแรม ผ่านทางอุปกรณ์สื่อสาร อาทิ โทรศัพท์ ด้วยเหตุนี้พนักงานโทรศัพท์ จึงควรเป็นผู้ที่มีมารยาททางโทรศัพท์ คือต้องเป็นผู้ที่มีน้ำเสียงไพเราะ สุภาพ ฟังดูเป็นมิตร และมีจังหวะการพูดที่ถูกต้อง ภาษาที่ใช้ต้องกระชับ ชัดเจน และได้ใจความที่สมบูรณ์ หน้าที่และความรับผิดชอบหลักของพนักงานโทรศัพท์ คือ การรับ โอน ต่อโทรศัพท์ และการรับฝากข้อความให้แก่ลูกค้า และบุคคลภายนอกที่ติดต่อเข้ามา การให้ข้อมูลต่างๆ ตลอดจนการให้บริการด้านอื่นๆ อาทิ บริการปลุกลูกค้า Wake Up Call หรือ Morning Call 6. พนักงานการเงินส่วนหน้า Front Cashier พนักงานการเงินส่วนหน้าทำหน้าที่ดูแลและแสดงบัญชีค่าใช้จ่ายของลูกค้า เมื่อใดก็ตามที่ลูกค้าขอดู หรือเมื่อลูกค้าต้องการคืนห้องพัก และให้บริการอื่นๆ เกี่ยวกับการเงินหรือบัญชี เช่น บริการรับแลกเปลี่ยนเงินตราระหว่างประเทศ Foreign Exchange Service และงานควบคุมดูแลตู้นิรภัย Deposit Box Service พนักงานการเงินส่วนหน้าจึงต้องเป็นผู้ที่มีความรู้ความชำนาญด้านการเงินและการบัญชี และต้องทำงานอย่างรอบคอบ ถูกต้องและรวดเร็วในเวลาเดียวกัน 7. ส่วนบริการในเครื่องแบบ Uniform Service งานในส่วนเครื่องแบบหมายถึงการบริการส่วนหน้าที่ปฏิบัติงานสัมพันธ์กับส่วนหน้า และพนักงานตำแหน่งต่างๆ ในส่วนนี้จะสวมเครื่องแบบของโรงแรม เพื่อความสะดวกในการปฏิบัติงาน และเพื่อความชัดเจนสำหรับลูกค้า หรือบุคคลทั่วไปในการติดต่อหรือเรียกหา โดยแบ่งออกเป็น 7 ตำแหน่งดังนี้ 1. พนักงานบริการข้อมูลข่าวสาร Concierge ทำหน้าที่อำนวยความสะดวกด้านข้อมูลข่าวสาร เกี่ยวกับโรงแรมและข่าวสารทั่วไปแก่ลูกค้า ถือว่าเป็นงานที่ต่อเนื่องมาจากงานต้อนรับที่บางครั้งอาจให้บริการแก่ลูกค้าไม่ทันตามความต้องการ พนักงานบริการข้อมูลข่าวสารที่ดี ควรเป็นผู้ที่มีความรู้รอบด้านในเรื่องต่างๆ โดยเฉพาะข่าวสารข้อมูลของท้องถิ่นที่ตั้งของโรงแรม หรือพื้นที่ใกล้เคียง เช่น ข้อมูลเวลาทำการของร้านค้า ธนาคาร โรงภาพยนตร์ สถานทูต และข่าวสารการเมืองและวัฒนธรรมท้องถิ่น 2. พนักงานขนกระเป๋า Bellman หรือ Porter ทำหน้าที่หลักคือการพาลูกค้าไปยังห้องพักหลังจากการลงทะเบียนเข้าพักเรียบร้อยแล้ว และปฏิบัติงานบริเวณห้องโถงและห้องพัก ในอดีตเมื่อผู้เข้าพักต้องการเรียกหาพนักงานช่วยขนกระเป๋า ที่จะสั่นกระดิ่งแทนการเรียกหา จึงเป็นที่มาของชื่อ bellman 3. พนักงานเฝ้าประตู Doorman คือผู้ที่ทำหน้าที่ต้อนรับลูกค้าหรือบุคคลทั่วไป บริเวณประตูทางเข้าออกหลักของโรงแรม คอยเปิดและปิดประตู และประสานงานกับพนักงานต้อนรับในกรณีที่ลูกค้าระดับ VIP มาถึง 4. พนักงานขับรถ Transportation Personnel ทำหน้าที่บริการขับรถพาลูกค้าไปยังสถานที่ต่างๆที่ต้องการ โดยทั่วไปมักเป็นเส้นทางระหว่างโรงแรมและสนามบิน 5. พนักงานจอดรถ Valet Service หมายถึงผู้ที่ทำหน้าที่นำรถของลูกค้าไปจอดยังที่จอดรถของโรงแรม บริการชนิดนี้มีเฉพาะในโรงแรมระดับหรูหรา หรืออาจเป็นโรงแรมในเมืองที่มีพื้นที่จอดรถค่อนข้างจำกัด 6. พนักงานอาคันตุกะสัมพันธ์ Guest Relation Officer หรือ GRO ทำหน้าที่ต้อนรับลูกค้า VIP โดยได้รับรายชื่อลูกค้า VIP ที่มีกำหนดเข้าพักในวันนี้ จากแผนกบริการงานส่วนหน้า หรือจากพนักงานสำรองห้องพัก และจะเตรียมช่อดอกไม้ หรือพวงมาลัย เพื่อต้อนรับการมาถึงของลูกค้า จากนั้นจะนำลูกค้าไปยังห้องพักเพื่อบริการรับลงทะเบียนห้องพัก 7. ผู้ประสานงานคณะทัวร์ Tour Coordinator ทำหน้าที่ต้อนรับคณะทัวร์ที่มีกำหนดเข้าพักเป็นกลุ่ม ด้วยการนำคณะทัวร์ไปดื่มเครื่องดื่มต้อนรับในบริเวณที่เตรียมไว้แล้ว และนำหัวหน้าคณะทัวร์ไปลงทะเบียนเข้าพักที่บริเวณโต๊ะรับลงทะเบียนเฉพาะคณะทัวร์ อีกทั้งยังมีงานแม่บ้าน Housekeeping ซึ่งในบางโรงแรม แผนกแม่บ้านทั้งหมดจะขึ้นตรงกับผู้จัดการใหญ่ General Manager แต่บางโรงแรมก็ขึ้นตรงกับผู้จัดการส่วนหน้า Front of House Manager ในแผนกแม่บ้านจะมีหัวหน้าแม่บ้าน Head Housekeeper ทำหน้าที่คอยดูแลตรวจตราการทำงานของผู้ช่วยแม่บ้าน หรือแม่บ้านประจำฟลอร์ Floor Housekeeper หรือ Assistant Housekeeper ซึ่งปกติจะมีประมาณ 3 คนขึ้นไป ในกรณีเป็นโรงแรมขนาดเล็ก หัวหน้าแม่บ้านก็จะดูแลรับผิดชอบ งานแม่บ้านทั้งหมด ในการทำงานเป็นหัวหน้าแผนกแม่บ้าน ต้องทำงานประสานอย่างใกล้ชิดกับแผนกบริการงานส่วนหน้า ที่เกี่ยวกับห้องพักที่พร้อมจะขายได้ อีกทั้งต้องประสานงานกับแผนกซ่อมบำรุง เพื่อให้ช่วยซ่อมอุปกรณ์ต่างๆ ที่อาจจะชำรุดเสียหายทั้งภายในห้องพัก และบริเวณอื่นในโรงแรมอีกด้วย รวมถึงงานรักษาความปลอดภัย Security งานรักษาความปลอดภัยมีความสำคัญอย่างใกล้ชิดกับแผนกบริการงานส่วนหน้า กล่าวคือแผนกบริการงานส่วนหน้าจะแจ้งให้งานรักษาความปลอดภัยทราบทันที เมื่อมีเหตุการณ์ไม่ปกติเกิดขึ้นในโรงแรม และ 8 ผู้ตรวจสอบบัญชีภาคค่ำ Night Auditor ผู้ตรวจสอบบัญชีภาคค่ำหรือที่รู้จักกันทั่วไปในโรงแรมว่า Night Audit เป็นตำแหน่งที่จัดอยู่ในส่วนของฝ่ายการเงินและบัญชี ปฏิบัติหน้าที่ในช่วงกลางคืน รวมถึงการดูแลและรับผิดชอบเกี่ยวกับเอกสารด้านการเงินและบัญชีในแต่ละวันของแผนก ทำรายงานสรุปยอดของบัญชีเกี่ยวกับสถานะทางการเงินของแผนก เพื่อเสนอแก่ฝ่ายบัญชีและฝ่ายบริหารของโรงแรม นอกจากงานด้านการเงินและบัญชี ผู้ตรวจสอบบัญชีภาคค่ำยังต้องทำหน้าที่เสมือนพนักงานต้อนรับ พนักงานโทรศัพท์ และพนักงานการเงินส่วนหน้า คือเป็นผู้รับลงทะเบียนเข้าพัก รับและโอนโทรศัพท์ และรับคืนห้องพักแก่ลูกค้า ส่วนที่ 3 คุณลักษณะของพนักงานแผนกบริการงานส่วนหน้า 1. นักประชาสัมพันธ์ Public Relation พนักงานแผนกบริการงานส่วนหน้าที่ดี จะต้องมีความเป็นนักประชาสัมพันธ์คือ ต้องรอบรู้ข้อมูลข่าวสารของโรงแรม รายละเอียดของงาน และต้องให้ความช่วยเหลือและความกระจ่าง เมื่อลูกค้าหรือบุคคลทั่วไป มีปัญหาหรือคำถาม โดยยึดหลักว่าลูกค้าคือคนสำคัญ 2. นักขาย Salesmanship พนักงานแผนกบริการงานส่วนหน้าที่ดี ต้องมีวิญญาณของนักขาย คือ ต้องพยายามแนะนำและเชิญชวนให้ลูกค้า หรือบุคคลทั่วไปซื้อบริการต่างๆของโรงแรม เพื่อนำมาซึ่งรายได้และผลกำไร และ 3. ผู้ชำนาญ Technical and Performance พนักงานแผนกบริการงานส่วนหน้าที่ดี ต้องเรียนรู้กระบวนการการทำงานให้เกิดความชำนาญและเชี่ยวชาญ สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งความรู้ความชำนาญในหน้าที่ของตนและของหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้อง และเป็นผู้ที่มีความสามารถในการแก้ไขปัญหา และสร้างความพึงพอใจสูงสุดให้แก่ลูกค้าอีกด้วย
แผนกบริการงานส่วนหน้าถือเป็นแผนกที่มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่ง เปรียบเสมือนด่านแรกที่ได้พบปะลูกค้า และยังเป็นตัวแทนในการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้แก่โรงแรม ไม่ว่าจะเป็นด้านคุณภาพการบริการ และการสร้างความประทับใจให้แก่ลูกค้า นับว่าเป็นแผนกที่มีโอกาสได้ใกล้ชิดกับลูกค้ามากที่สุด นอกจากนี้แผนกงานบริการส่วนหน้า ยังเกี่ยวข้องกับการจำหน่ายห้องพัก ถือเป็นการสร้างรายได้หลักให้แก่โรงแรมอีกด้วย